สวัสดีค่ะ ตอนนี้แทนอยู่ที่เมืองนาโกย่า เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคชูบุนะคะ และเป็นเมืองหลวงที่อยู่ในจังหวัดไอจิค่ะ คลิปนี้จะเก็บแลนด์มาร์คที่อยู่ในตัวเมืองนาโกย่า ไม่ว่าจะเป็นปราสาทนาโกย่า ย่านซากาเอะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งและความบันเทิงที่อยู่ใจกลางเมืองนาโกย่าค่ะ มีทั้งห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารมากมาย นาโกย่าทีวีทาวเวอร์ หรือชูบุอิเล็กทริกพาวเวอร์มิไรทาวเวอร์ และ โอเอซีสยี่สิบเอ็ด อาคารที่มีรูปลักษณ์เหมือนยานอวกาศ ตามแทนไปชมกันเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่นาโกย่าแล้วนะคะ นาโกย่านี่ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสียังเขียวอยู่เลยค่ะ ใบแปะกล้วยยังเขียวอยู่เลย แล้วก็นี่นะคะ รอบๆของที่พักของแทนนะคะ แทนพักอยู่ที่ Life Max นะคะ Hotel ที่นี่จะมีหลายสาขาค่ะทุกคน จองแบบสองเตียง มีตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำโอเค ให้นั่งอาบด้วยนะ แล้วมีนี่ อ่างอาบน้ำ อันนี้มีไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็น มีชงกาแฟ มีเครื่องซักผ้าด้วย มีตู้เก็บรองเท้า โอ้โห ใหญ่เลย บิ๊กบึ้ม เดี๋ยววันนี้จะมีโปรแกรมไปเที่ยวในเมืองนะคะ ก็คือจะไปปราสาทนาโกย่านะคะ โอเอซิส ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ย่านช้อปปิ้ง sakae ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามทำไปเลยนะคะทุกคน
Please wait behind the yellow line signs. A train is arriving at platform.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนรอรถไฟใต้ดินอยู่ที่ไฮไซยะโอโดรินะคะ เราจะไปลงที่สถานีนาโกยาโจ station คือแทนขึ้นมาจากสถานีไคโกะโดริ station นะคะ จากใกล้ๆที่พักของแทนนะคะ ก็อยู่ไม่กี่สถานีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นที่ปราสาทนาโกย่าก่อน แล้วก็ค่อยไปดูที่ โอเอซิส ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็นาโกย่าทีวีทาวเวอร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวไงเจอกันนะคะ ที่ปราสาทนาโกย่าค่ะเราออกทางออกที่เจ็ดนะคะ เดินไปปราสาทนาโกย่าค่ะทุกคน ไม่ยากเขามีป้ายบอก
เมื่อขึ้นมาจากสถานีนาโกยาโจะนะคะ โดยรอบจะเป็นสวนสาธารณะค่ะ จากสถานีเดินต่อไปยังปราสาทนาโกย่าได้เลย
เราเข้ามาบริเวณของปราสาทนาโกย่าแล้วนะคะ คืออยู่บริเวณข้างๆกำแพงค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านขายเครื่องดื่ม ประมาณเหมือนคาเฟ่อะค่ะ เรามาเมืองไหนนะคะ ของญี่ปุ่นก็จะต้องมาเที่ยวที่ปราสาทของเมืองนั้นค่ะ นี่ ปราสาทนาโกย่านะคะ บรรยากาศรอบๆนี่ค่ะ ร้านขายเครื่องดื่ม ใบไม้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเขียวเอยส้มเอยแดงๆเหลือบๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ถ้าใครขับรถมาเที่ยวที่นาโกย่าก็มาจอดได้ ตอนนี้ทันอยู่ที่หน้าจุดจำหน่าย ticket นะคะ นี่เพื่อเข้าไปในปราสาทนาโกย่าค่ะ อดัลห้าร้อยค่ะ นี่ ถ้าเป็นบัตรต่อปีก็มีนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราพร้อมเข้ากันแล้วค่ะ นี่ค่ะ Thank you แล้วก็อันนี้คือแผนที่ปราสาท กว้างพอสมควรนะเนี่ย วันนี้ฟ้าใสมาก จากที่เจอแบบขมุกขมัว ไปญี่ปุ่นทุกเมืองเขาจะต้องมีปราสาทของเขา แล้วก็จะต้องมาเข้ามาเที่ยวชมปราสาทนะคะ ปราสาทนาโกย่าก็คือเป็นแลนด์มาร์คของที่เมืองนาโกย่าค่ะ เดินเข้ามาในอุโมงค์ของต้นเมเปิลค่ะ สวยอยู่ แต่ว่ามันอาจจะแดงไม่ได้ทั่วทั้งหมดเหมือนที่ทางเกียวโตนะคะ แต่ว่าสวนร่มรื่นดีค่ะทุกคน ตัดกับฟ้าสีฟ้านะคะ สีแดงกับสีฟ้าตัดกันสวยมาก นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่ตรงแถวสวนนี่แหละ มี tea house นะคะ เปิด เก้าโมงถึง สี่โมงครึ่งค่ะทุกคน ใครอยากไปนั่งจิบชาชิลๆ ด้านนู้นเลยนะคะ นี่ ก็จะเห็นวิวนะคะ น่าจะเป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีด้านนอกค่ะ ไปข้างในดีกว่า นี่ด้านข้างปราสาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านหน้า ยังไม่ถึงไหนเลย ถ่ายเล่นแค่ใบไม้สวยๆ รอบๆปราสาท
ปราสาทนาโกย่านะคะ เป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยเอโดะค่ะ ประมาณปีคศหนึ่งพันหกร้อยสิบ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ ที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิเลยล่ะค่ะ
เรามาถึงหน้าปราสาทนาโกย่าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวตามแทนมาเลยค่ะ
ปราสาทนาโกย่าหลังเดิมนะคะ ได้ถูกทำลายโดยการโจมตีทางอากาศในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันนะคะ ได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่จนกลับมาสมบูรณ์งดงามเหมือนเดิมเลยค่ะ นอกจากเข้ามาในปราสาทนาโกย่าแล้วนะคะ ต้องไม่พลาดที่จะเข้ามาชมพระราชวังฮอมารูกันค่ะ เป็นอาคารไม้ที่สร้างจากไม้สนหอมฮิโนกินะคะซึ่งภายในมีการจัดแสดงภาพวาดจิตรกรรมสัตว์มงคลในความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ธรรมชาติที่งดงาม มีความวิจิตรและอร่ามงามด้วยการใช้ทองคำเป็นส่วนประกอบค่ะ แทนใช้เวลาอยู่ในปราสาทนาโกย่าพอสมควรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่ร้านกัสโตคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่ตรงถนนซากาเอะค่ะ เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วก็จะเดินไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน
เราสามารถกดสั่งอาหารจากที่นี่ได้นะคะทุกคน นี่เมนู recommend มีอะไรบ้าง นี่ นี่นะคะ อืม เลือกแล้วก็กดสั่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารค่ะ นี่เมนูที่เขาแนะนำเป็นอันนี้ ร้านนี้จะมีเนื้อกับไก่เท่านั้นนะคะ เมื่อกี้ถามเรื่อง pork เขาบอกไม่มี มีแค่เนื้อและไก่ เดี๋ยวเราลองดูหน้าตาอาหารนะคะว่าจะน่าทานแค่ไหน
กาแฟและเครื่องดื่มนะคะ รวมอยู่ในอาหารที่เราทานด้วยค่ะ
ไอซ์สตรอเบอรี่ ไอซ์วานิลา โกโก้ royal milk tea เย้ ทุกคน เรียบร้อย นี่นะคะ หุ่นยนต์ที่เสิร์ฟอาหารค่ะทุกคน นอกจากเครื่องดื่มแล้วก็มีซุปให้ด้วย นี่ เป็นซุปใสๆ นะคะ คุ้มมาก อันนี้สเต็กไก่เนาะ สเต็กไก่ แล้วก็มีขนมปัง อันนี้อยู่ในชุดเซตนะคะ แต่ว่าสลัด อุ้ยสลัดมีกุ้งด้วยนี่
ใช่
สเต็กเนื้อ
โอ้ยน่ากินอ่ะเฮ้ยขนมปังก็โอเคนะ
โอ้
ยังไงล่ะ ละลาย
มีชีสข้างใน
อืมอืม
อืม อืม ชีสแบบเยิ้มมากเลยอ่ะ ชีสเยิ้ม สเต็ก
เนี่ยพี่รู้เลยสั่งนี่มาอิ่มแน่พี่
อืมพี่โกอด พี่เหรอพี่โกอด
อืม อืม ส่วนนี้เขาเน้นเน้นชีสอย่างเงี้ย อืมร้านนี้มีแต่เนื้อกับไก่ อืม มื้อนี้คือ สองพันสี่ร้อย เยน อาหารสามอย่าง
ย่านซากาเอะนะคะ เป็นย่านการค้าที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของนาโกย่าค่ะ มีทั้งห้างสรรพสินค้าและร้านแบรนด์เนมมากมายที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ใครที่เป็นนักช็อปต้องห้ามพลาดนะคะ
ทุกคน จี ยู นะคะ ขวัญใจคนไทยค่ะ ทุกคนคะด้านหลังคือนาโกย่าทาวเวอร์นะคะ เป็นแลนด์มาร์คของที่เมืองนาโกย่าค่ะ แล้วก็ข้างๆกันก็คือ โอเอซีสยี่สิบเอ็ด นะคะ
ทั้งสองแลนด์มาร์คนี้นะคะ จะตั้งอยู่ย่านซากาเอะค่ะ ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของเมืองนาโกย่า หลังจากช้อปปิ้งเสร็จเราก็สามารถเดินไปชมทั้งสองจุดนี้ได้เลย นาโกย่าทีวีทาวเวอร์นะคะ ซึ่งปัจจุบันได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นชูบุอิเล็คทริกพาวเวอร์มิไรทาวเวอร์ตั้งแต่ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จากเดิมนะคะเคยเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์แห่งแรกของญี่ปุ่น ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ปัจจุบันนะคะได้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองนาโกย่า และด้านบนยังเป็นจุดชมวิวเมืองนาโกย่าอีกด้วยค่ะ ในส่วนของ โอเอซีสยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่อยู่ใกล้กับนาโกย่าทีวีทาวเวอร์ เป็นอาคารที่มีรูปทรงอันทันสมัยคล้ายกับยานอวกาศค่ะ เปิดให้บริการเมื่อปีคศสองพันสอง นักท่องเที่ยวนะคะสามารถเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ ส่วนด้านล่างยังประกอบไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร พื้นที่จัดกิจกรรม และท่ารถบัสไปยังสนามบินและเมืองอื่นๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะทุกคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะแทนพาไปเที่ยวปราสาทนาโกย่านะคะ แล้วก็พามาเดินเล่นบริเวณ sakae Shopping Street นะคะ แล้วก็มาจบที่นาโกย่าทีวีทาวเวอร์ แล้วก็ โอเอซีสยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวไหนติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง TannieGo ด้วยนะคะทุกคน